เข้าใจปะ ดังนั้นต้องเป็นแบบนี้หรืออีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้นะครับก็คือ แบบ ส่ายอย่างรวดเร็วดู ส่ายตรงนี้อย่างรวดเร็ว เป็นแบบไหนดู ตรงนี้นะแบบไม่ได้นะผิดนะแบบผิดนะดู ก้มมา เคาะ ชิ้นงาน แบบนี้ครับอยู่กับที่ แล้วก็เป็นแบบนี้เลย อย่างเงี้ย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 สั่นสั่นสั่นอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ไวๆแล้วก็ทำการยก ไม่ได้ นะครับร้อนแดง ส้มสีดำ แล้วก็เป็น ให้ดำก่อนนะครับให้ดำ อันนี้นะครับ ไม่ได้ผิดวิธีสั่นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอันนี้เฉยอยู่กันที่ เข้าใจไหมเคาะมาเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่หลอมติดแบบนี้ นะครับดู ที่ถูกต้องเป็นแบบไหนดู ระยะห่างความเร็ว แล้วก็มุม ให้เราปัดกวาดทำความสะอาดพื้นก่อนไม่งั้นมันจะติดติดดับดับเข้าใจปะดังนั้นวาง ดูให้ดีนะเป็นแบบนี้นะครับ วางเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ ท่าทาง เคาะ ชิ้นงานเคาะไปหน้ากากปิดเคาะ มาชิ้นงานอาไป อยู่กับที่ครับเคลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อย เข้าหากลาง 1 2แล้วก็ยก เห็นไหม วนค่อยๆวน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 มาเรื่อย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 มาถึงจุดเริ่มต้นเข้าหากลาง1 2 3แล้วก็ยก มันก็จะเคาะง่ายแล้วก็จะออกการหลอมละลายแบบนี้ เนี่ยออกมาอย่างเงี้ยหลอมละลายแบบนี้ เห็นไหมครับ ค่อยๆวนคล้ายๆไอศครีมอ่ะ เลื่อนมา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 ครีมโคนอ่ะ ใช่ไหมครบรอบจบสม่ำเสมอกัน มาตรงกลาง1 2เพื่อจะเติมเต็มไง1 2 3แล้วก็ยกขึ้นมา โอเคไหมครับ ลองฝึกกันดู ลองทำกันดู ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ถูกต้องนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไง ถ้าไม่ได้หรือติดอะไรก็ลองมาเทียบกับครู แล้วก็ลองมาถามเพื่อนถามครูโอเคไหมครับลองฝึกลองทำดูกันนะครับ ทำงานปลอดภัยครับขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับ